กราบสวัสดีคนดูทุกๆท่านนะวันนี้อยู่ผมดุ๊กดิ๊กสปินเดอร์นะวันนี้เรามาอยู่เกมตลาดไทยนะวันนี้ผมจะมา ต่อจากเมื่อวานนะ ซื้อฟรีเกมไป เฮียแตกมาสามหมื่นนายสัตว์ ทุนมือเอ้ยแตกมาหมื่นกว่าบาททุนทุนหมื่นห้าเออทุนหมื่นห้าแตกมาหมื่นหมื่นเจ็ด ไปไหมผู้ห้ามทำเพลง ไม่พูดท่านทำเพลงห้าตัวไปดิ จัดไป แตกหมื่นคือเลิกเลย รอบเดียวเลิกเลยถ้าแตกหมื่นนะ แต่ยากกว่าเบ็ดสี่สิบแตกหมื่นเนี่ย มะนาวอุ้ย อันนี้เกมนี้ก็จะเหมือนมาเก๊าเลยนะมาเก๊าที่เราเพิ่งแตกมานะ ฟรีเกมเหมือนกันหมด โอ้โห เชี่ยเปิดหัวเบ็ดสี่สิบมาเน่าอีกแล้ว โอ้โห เจเจจ่ายแต่ดูดิ โอ้โหโอ้ยคิวจอคิวต่อคิวต่อ สวยเอเอแถวเอแถวสี่ โอเคสั่งได้ดังใจ โอ้โหเฮียเสียดายมันไม่ติดกันอะ ไม่ได้จ่ายตัวแพงเลยนะ ไป ขออีกรอบหนึ่งยืนคู่กัน โอ้โหอย่างนี้ยากว่ะ โหเกือบได้นะเมื่อกี้ถ้าเจแถวแรกตกมา โอเคเรียบร้อยขาดทุนนะ ลองเบ็ดด้วย โอ้ทำไมมันเน็ตผมมันช้าวะหรือโทรศัพท์ผมร้อนวะ โอ้โหเบ็ดร้อยไม่มีจ่ายเลยเฮีย เกินว่ะ โอ้ไม่กล้าเล่นเลยกู ไม่กล้าซื้อเลยเบ็ดร้อย เฮ้ย เฮ้ยไม่จ่ายเลยหรอ เกินไปว่ะไอ้สัตว์ เฮียเกินไป โอ้โหเฮียหมดไปเป็นพันเลยเมื่อกี้พันกว่าบาท อืม โอเคยังโอเคนะถือว่าเก็บตัวคูณไป สิบเต็มจออ่ะโอ้โหสิบอ๋อไม่เต็มนี่หว่า ถือว่าเก็บตัวคูณไปผมชอบนะแตกประมาณเนี้ย เพื่อเก็บตัวคูณไปก่อน โอ้แต่อย่างนี้ปลาหมึกโอ้ยากว่ะผมว่า โอ้โหถ้าปลาหมึกมาไม่อยากคิดเลยไอ้เหี้ย นับเงินไม่ทันเลยถ้าปลาหมึกมาเมื่อกี้นะ เคแถวแรก เคแถวแรก เคแถวแรกต้องมาแล้ว โอเค เอแถวสองขอ เอแถวสองตัวเดียว อุ้ยเฮียถ้า เอแถวสองมานะ เฮ้ยซื้อฟรีเกมก็มันเหมือนกันนี่หว่า อาจจะมันเพราะว่าผมผมได้ด้วยแหละไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ได้ก็คงไม่มันอะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นเงินที่แบบผมเล่นได้แล้วผมรอบนี้ผมไม่ถอนเลยนะ ปั้นมาจากพันหนึ่งอะพันหนึ่งจริงๆนะ ไม่ได้โกหกนะถ้าใครติดตามคลิปนะก็คือไม่ไม่ได้ถอนเลยนะ หนึ่งพันบาทยาวๆโอ้โหเฮีย ขาดทุนว่ะ ขาดทุนไปเจ็ดร้อยห้าสิบ เฮ้ยข้างนอกมันไม่จ่ายจริงๆว่ะ ลองดู ครึ่งแสนเลิกเลยนะ จะได้หรือเปล่าไอ้ ครึ่งแสนไป เนี่ยแตกมาเลยสองหมื่นห้าจบจบ คลิปจะได้สั้นๆโอเคสะสมตัวคูณไปเจจ่ายเต็มกระดาน โอเคสวยเคแถวสอง โอเคสวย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 อยู่สวยอยู่ อยากได้วายยืนแบบแถวสองสามสี่ห้าเป็นไปได้ไหม เหมือนผมจะเคยเคยครั้งหนึ่งนะแต่เป็นเบ็ดน้อยอะ จ่ายเจมาร้องไห้เลยเฮีย ถูกจัด ไปวายสองสามสี่ โอ้โหเฮีย ไปแล้วหนึ่งกรอบชมพู่มาชมพู่แถวหนึ่ง ชมพู่ อืม เนี่ยคูณสิบกำลังดีนะ ปลาหมึกมาขั้นอย่างนี้ไม่ชอบเลยว่ะปลาหมึกมันต้องตีคู่กันมานะ ไม่ใช่มาตัวเดียวโดดๆนะมันจ่ายยากอะ โอ้โห free game โคตรเกลือเลยว่ะ เชี่ย โดนไปเจ็ดพันแล้วนะเนี่ย อย่าบอกแตกนอก โอ้โห โหเนี่ย วัดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหวัดไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยโมโหไรสัตว์ มันวัดไม่ได้เลยไอ้สัตว์มันน่าจะจ่ายให้เราบ้างนะกดกดไปห้าทีอย่างเงี้ยน่าจะจ่ายให้เราสักทีหนึ่งนะไอ้เหี้ย อย่าว่าพอไอ้สัตว์ เจ็ดพันห้านะเว้ย โอ้โห โอ้โหดูทรงแล้วไม่รอด ไอ้เหี้ยโคตรตัดสินใจผิดพลาดเลยไอ้สัตว์ เหี้ย ไม่น่าหัวร้อนเลยไม่น่ารีบเลยอ่ะ โหไม่น่ารีบจริง เสียดายว่ะ โอ้โหจ่ายสองร้อย คนดูดู โอ้โห bet หนึ่งร้อย bet หนึ่งร้อย bet หนึ่งร้อย ได้สี่ร้อยยี่สิบ ซื้อไปเจ็ดพันห้า เหี้ย มาไอสัตว์มามา free game bet สี่ร้อยมาดิเหี้ยมา เอก่อน เฮ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นว่ะ free game bet สี่ร้อยสัตว์ครั้งแรกในชีวิตนะ ครั้งแรกในชีวิตนะเอต่ออีก ครั้งแรกในชีวิต เค โอ้โหเหี้ย นึกว่าจะเป็น <laughs> ไอสัตว์ โอ้ย เฮ้ย มาไอสัตว์มาชมพู่แถวสาม โอ้โห คนดูดิมันเฉียดมากเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยขอแค่ตัวเคมาก็ได้อ่ะ อุ้ย เฮ้ย ไอสัตว์ scatter สามตัวสองสามรอบแล้วนะ อูชมพู่ไม่มาเมื่อกี้ หรือว่า หรือว่าคนดู คนดู โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันให้เยอะมากเลยอะ bet สี่ร้อยอะ โอ้โหเฮียแม่ง ตัวถูกอะ หัวใจใจเต้นตึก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 เลย มาเถอะเพื่อน เจ ไอ้ที่ชมชมพู่คือเฉียดไปเฉียดมามากชมพู่ free game เหอะไอ้สัตว์ free game bet สี่ร้อยมาเหอะ สิบมาสิบมาสิบมา โอ้โห แต่มันได้เยอะมากเลยอะเวลาจ่ายทีอะ แต่ว่าวก็ไปเร็วนะ bet สี่ร้อยอะสิบทีก็สี่พันแล้วอะ ภาวนาให้กดแล้วมันจ่ายหน่อยอะ เจ สวยกูจะเป็นตัวเจว่ะ จ่ายตัวเจอะมะนาว โอเคได้อยู่ มะนาวแถวแรก เออ วันนี้ตันละ เฮียเข้า free game มามึงเอ้ยไม่อยากคิดเลยอะ ไม่ต้อง free game ก็ได้นะ bet สี่ร้อยอะแตกนอกอะ จังหวะวายสวยๆอะเพราะว่าเกมเนี้ยเวลา ถ้าเกิดเรามีวายยืนคู่แล้วเราล้างกระดานอะวายจะชอบตกมาเว้ยวายตัวเล็กอะจะชอบตกมาแจกให้ เนี่ยนะวายตัวเล็กตกมาแจกให้ตลอดเลย โอ้โห สักทีวะเจไหม สวยเจเต็มจอ โอเค โอ้โหเป็นชมพู่อ่ะ เนี่ยเราไอ้เหี้ยก็จะจ่ายชมพู่หลายรอบแล้วนะ ไม่ได้จ่ายดิ กูเป็นสี่ร้อยสัตว์มา โอ้โหดูทรงแล้วตันว่ะ สิบ เหี้ยคอแห้งว่ะ คิว มันจะเข้าให้ไหมวะไอ้เหี้ย หมดไปหมื่นห้าแล้วอะ ขอแตกนอกก็ได้ปะ แตกนอกรอบนึงไป กลับมาสามหมื่นไหมเลิกเลย ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย กูลุงนี้ถอนดีกว่า โอ้ เฮ้ยไม่เอาดิ เฮ้ยจ่ายหน่อยไอ้เหี้ย level up เลย โอ้ โอ้ยเหี้ย งานเข้าแล้วกูงานเข้าแล้วหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วไอ้สัตว์ จ่ายหน่อยเพื่อนโอ้ยเหี้ย หนึ่งสองสามสี่เอามาไอ้สัตว์ ขอห้าสิบเท่าได้ไหมเอ้ยห้าร้อยเท่าห้าหมื่น ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลยกูไอ้สัตว์เบ็ดสี่ร้อยเหี้ย มันทำท่าว่าจะมามันมันมันแย่ผมอะมันแย่แบบ มันเอา scatter สามตัวมาแย่ไอ้เหี้ย โอ้เรียบร้อยคุณดูดูทรงแล้วผมไม่รอด ไม่รอดอืม ไอ้เหี้ย น่าสแกนก่อนเล่นเลยเหี้ย เรียบร้อย มะนาว ไอ้เหี้ยลายมัน ลายมันสวยอะแต่มันเราสั่งมันไม่ได้เลยอะอุ้ย ผักกาดผักกาด ดอกเดียวเลยผักกาดโอ้โหเหี้ยเสียดาย โอ้โหจบดูดิ วิ่งมาตอนเนี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยถ้ามึงมาตอนแรกผักกาดนะกู comeback ไปแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย โอ้คนดู แม่งเอ้ยมาแบบพ่อเงินตัวอักษรไอ้สัตว์ หัวร้อนเลยว่ะไอ้เหี้ย แม่ง <sighs> ถ้าคิดในแง่ดีก็คือเราก็เสียแค่พันเดียวนะ แต่ถ้าคิดในแง่ร้ายคือไอ้เหี้ยมันก็เป็นเงินเราแล้วอะสามหมื่นอะ ไม่เหี้ยเนี่ยกูรอเองดูดิ อ๋อ ยับ ก็ ยังไม่จบอีกเหรอ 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหถ้าเป็น bet สี่ร้อยไม่เป็นอย่างงี้ไอ้สัตว์ โอ้ยถ้า bet สี่ร้อยเป็นอย่างงี้มึงเอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไม่ยอมให้จบด้วยว่ะ ไม่ยอมให้จบว่ะคนดู อ้าวค้างเลย อืมไม่ยอมให้จบจริงว่ะไอ้เหี้ย มาไอสัตว์ถ้ากูกลับมา comeback ได้นะมึงโคตรเวอร์ สร้างประวัติศาสตร์เลยนะไอสัตว์ มะม่วง มะม่วงดิเหี้ย โอ้โหมะม่วง มาไอสัตว์ มา มา มาไอสัตว์ เชี่ยจะกลับมาได้เหรอวะ เอแถวหนึ่งอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ไอสัตว์ทำไมมึงไม่เป็นเคหมดเลยวะ โอ้ยเข้ามามาไอสัตว์มาได้ล้างแค้นว่ะ ได้ล้างแค้นว่ะ ได้ล้างแค้นว่ะ เฮียคลิปยาวสัตว์ มา มา มีโอกาสกลับมาได้นะถ้าแบบว่า ตัวมันยืนดีๆอ่ะเนี่ยเนี่ย ผักกาด ผักกาดกูขอร้องกูขอร้องผักกาดเออปั๊บมา อู้แต่เสียดาย เสียดายอ่ะเมื่อกี้มันถือว่าจ่ายเยอะนะแต่เราคูณน้อยไง ถ้าตัวคูณเราเยอะกว่านี้นะแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยกลับมาว่ะ จากสามหมื่นอ่ะเพื่อนขออีกนิดนะเรากล้วยไม้กล้วยไม้แถวแรก ไม่ทันว่ะ เออคิวคิว คิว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 โอ้ ตัวเจมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย โหถ้ากลับมาได้สามหมื่นนี่โคตรโกงความตายนะ แต่แม่งโคตรโคตรจะเสียดายอะ ตอนเราซื้อไม่ยอมแตกนะ นี่ถือว่าไม่แตกนะเบ็ดร้อยนะได้ได้อยู่หกพันเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะ เอาหน่อยเพื่อน กูไม่มีไม่มีกรอบคู่เลยอ่ะ โอ้เสียดายว่ะ โอ้แล้วปั่นแบบ ไอ้เหี้ยถ้าเป็นเบ็ดสี่ร้อยนะมึง มา กูขอร้องเข้าเหอะเข้าให้กูเอแถวแรกก่อน โอเคโอ้ย ไอ้สัส มาดิ โอ้ยห้าตัว ไอ้สัสหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหเหี้ยดวงกูหือ ไอ้สัตว์ dukdikspinder ดวงแข็งแห่งปี ผู้เล่นดวงแข็งแห่งปีไอ้สัตว์เอาไปเลย อุ้ยเหี้ยแข็งจัดกูไอ้สัตว์ชมพู่มา โอ้โหมาไอ้สัตว์ผักกาด โอ้ย ผักกาดแถวสามคุยไปอยู่แถวสองไอ้เหี้ย มึงมาไอ้สัตว์ มึงเล่นกูเหรอมึงเล่นกูเหรอ อุ้ยเจเจกูขอร้องเจเจกูยกมือไหว้ละอืม ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าเจมานะมึง ไอ้เหี้ยเจอะเมื่อกี้ เฮ้ยกูขอกรอบยืนยืนคู่รอบนึงอะจริงๆ แค่กรอบยืนคู่กันอะ กรอบยืนยืนคู่กัน มาหน่อยเพื่อนกรอบยืนคู่อุ้ยสิบสิบก็ได้ไหม โอ้โหมึงจ่ายกูแค่นี้เหรอวะไอ้เหี้ยกูอยาก comeback อะ กูเลิกไม่ได้แน่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยถือว่ายังไม่ comeback นะคุณดูแม่งเอ้ย จ่ายน้อยจัดอะ โหเราอยู่กับเกมนี้นานมากนะ โหเราดูดิ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะทำไมมันว่าวอะไรขนาดเนี้ยไอสัตว์เบ็ดสี่ร้อยมึงเกินไปปะ โอ้ กูขออีกห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คิว โอ้ยเฮียเอาเกินไล่สัตว์กูเกินอีกโอ้ เฮ้ยมันเป็นอะไรวะเบ็ดสี่ร้อยมึงว่าวเกินไปไอ้สัตว์ โอ้ตายอีกกูกลับมาตายอ่ะ คือมันหยุดไม่ได้อ่ะ จริงๆหยุดไม่ได้แล้วจังหวะนี้ มันหยุดไม่ได้แล้ว หยุดไม่ได้แล้ว หมดก็หมดมันหยุดไม่ได้แล้วจะเล่นกับกูใช่ไหมไอ้สัตว์ กูโดนมันเล่นว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยสิบทีอ่ะมึง เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ โอ้โหเกมโอ้ โอ้โหไปสี่ร้อย กูสยองขวัญเลยอะ โอ้ยเหี้ยจัดจะร้องไห้ว่ะ โอ้ยเหี้ย กูสาโกงความตายแต่มัน โอ้ยคนดูก็ หมด ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะว่า เราควรจะพอดีในการเล่นนะ มันได้แล้วก็ต้องเลิกนะนี่ผมไม่เลิกเนี่ยไอ้เหี้ย ทุนพันเดียวนะผมบวกมาสาม สามหมื่นสองอะ ไอ้เหี้ย ดูงี้ผมซอยเงินไว้ดีกว่า คือกะว่าจะ ไปแตกแบบ ครึ่งแสนอะอยากมี feel แตกครึ่งแสนอะแล้วเป็นไงอะ โกงความตายบ่อยมากนะแต่ก็ นะจุดจบ เฮ้ย bet สี่ร้อยเฮียดูงี้ซื้อฟรีเกม bet ละร้อยเหมือนเดิมดีกว่า โอเคครับคุณดูก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี